คอลัมน์อัปเดตวันนี้หยิบยกคอลัมน์ทางการเมืองจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดในคอลัมน์ทิ้งหมัดเข้ามุมโดยมันมือเสือ เรื่อง พรรคตัวตลก ศึกปะทะระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับรัฐสภาว่าด้วยคำสั่งชะลอการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วาระสาม ยังไม่ได้ข้อสรุปยุติเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าใครผิดใครถูกทำได้ทำไม่ได้อย่างไร แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะถูกกดดันหนักจากความเห็นบรรดานักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักกฎหมายนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ตาม แต่ที่ชัดเจนคือท่าทีฝ่ายค้านที่ประกาศยืนเคียงข้างศาลรัฐธรรมนูญ ระบุรัฐสภาที่ตนเองเป็นสมาชิกและมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั่วทั้งประเทศ ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมยื่นคำขาดหากนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาดึงดันจะให้มีการประชุมลงมติในวาระสาม ฝ่ายค้านก็จะไม่เข้าร่วม กล่าวกันว่าการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามที่มีการยื่นคำร้องคัดค้านรับส่งกันมาเป็นทอดๆคือฉากต่อเนื่องจากการที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามผลักดันร่างพรบปรองดองเข้าสู่สภาก่อนหน้านี้ เป็นร่างพรบปรองดองที่พรรคฝ่ายค้านแจ่มชัดในจุดยืนเช่นกันว่า พร้อมสกัดยับยั้งทุกวิถีทางทั้งในและนอกสภา พฤติกรรมสสบุกคุกคามประธานสภาถึงบนบัลลังก์ลากเก้าอี้ขว้างปาเอกสาร สนับสนุนกลุ่มพันธมิตรเคลื่อนไหวใช้กำลังปิดล้อมขัดขวางกลไกเสียงข้างมากในสภาผู้แทนไม่ให้เดินหน้า ล้วนเป็นพฤติกรรมที่นอกจากไม่เคารพต่อระบอบประชาธิปไตยไม่เคารพระบบรัฐสภาแล้ว ยังไม่เคารพต่อชื่อเสียงเกียรติภูมิพรรคของตนเองอีกด้วย ไม่ต่างจากที่เคยบอยคอตเลือกตั้งรับประโยชน์อำนาจจากคณะรัฐประหารจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารใช้องค์กรอิสระองค์กรตุลาการเป็นเครื่องมือยุบพรรคฝ่ายตรงข้ามสั่งสลายผู้ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธจริงกระทั่งมีคนตาย เก้าสิบแปด ศพเจ็บพิการเกือบ สองพัน คน สุดท้ายตนเองก็ป่วยเป็นโรคแพ้เลือกตั้งซ้ำซากหมดทางเยียวยารักษากลายเป็นพรรคตัวตลกบนเวทีประชาธิปไตย